โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
Superrich 1965 Original Exchange Expert กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกครับ เรายังอยู่กันที่เมืองแชมเพอรีที่บริเวณที่เรียกว่า Viewpoint Suku ครับ ซึ่งในบริเวณนี้มีอีกหนึ่งสถานที่ที่เราอยากจะพาคุณผู้ชมมาเปิดประสบการณ์ไปด้วยกันครับ แต่จะเป็นอะไรนั้นไปรับชมกันเลยครับ
สืบเนื่องจากเบรกที่แล้วนะครับที่เพชรทิ้งท้ายไปว่าเราจะมีกิจกรรมนะครับแล้วก็มีขนมนะครับที่จะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับตอนนี้ย้ำกันอีกรอบหนึ่งครับเราขึ้นมาบริเวณที่อยู่เป็น viewpoint ของซูคูครับชื่อร้านอาหารว่าแคนทีนซูคูนั่นเองครับและดูวิวด้านหลังคุณผู้ชมครับนี่คือวิวที่โอ้โหเรียกว่าประเมินค่าไม่ได้จริงๆผมไม่เคยเห็นวิวไหนที่สวยขนาดนี้และจะได้ทานขนมที่เรียกว่าเป็นแนวฝรั่งเศสแล้วก็แนวสวิตผสมผสานกันนะครับเมนูรวมๆของตรงนี้เนี่ยเขาชื่อว่า Gourmet Tea หรือ Gourmet Coffee ถามว่ามันแตกต่างกันอย่างไรแตกต่างกันตรงที่เมื่อเรามาร้านนี้แล้วเราสั่งอาหารเนี่ยเขาจะถามว่า Would you mind to drink coffee or tea ถ้าเราอยากกินชาเมนูนี้จะชื่อว่า Gourmet Tea นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าเราสั่งกาแฟเมนูนี้จะเปลี่ยนไปชื่อว่า Gourmet Coffee นั่นเองนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราสั่งเครื่องดื่มอะไรนั่นเองนะฮะส่วนเมนูที่เขาจัดมาให้เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นเมนูที่หลายๆคนเคยทานแล้วแหละแล้วก็อร่อยนะครับวันนี้ก็จะมากินจากต้นตำรับเลยนะครับเราจะเริ่มต้นที่ crème brûlée นะครับเราท็อปปิ้งด้วยสตรอเบอรี่ชิ้นโตๆเดี๋ยวเราลองชิมดูครับโอ้โห นี่ฮะ น้ำตาลไหม้แบบ หอมมากเลยอ่ะ ตัวเหมือนเป็นคัสตาร์ดข้างล่างครับมีความนุ่มฉ่ำหวานๆแล้วก็ตัวของน้ำตาลไหม้ข้างบนเนี่ยนะครับก็อร่อยมากจริงครับตอนนี้คือน้ำลายเริ่มสอแล้วเดี๋ยวลองสตรอเบอรี่กันบ้างครับนี่ไง กินพร้อมกับ crème brûlée ครับสตรอเบอรี่หวานเจี๊ยบเลยครับแล้วก็มีความเปรี้ยวฉ่ำๆนิดนึงครับ รู้สึกได้เลยว่า fresh จริงๆแล้วก็เป็นผลไม้ของ local ในพื้นที่ตรงนี้ด้วยอร่อยมากจริงครับมาดูกันต่อครับต่อมาเนี่ยผมขออนุญาตนะครับหยิบให้คุณผู้ชมดูมันเป็นเหมือนเยลลี่น่าจะเป็นเยลลี่รสผลไม้นี่ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมลองชิมให้ดูด้วยแล้วก็แบบเคลือบด้วยน้ำตาลครับลองชิมดูฮะ รสชาติมีความแบบเป็นผลไม้สีแดงอะครับแต่ว่ามีความหนักไปทางสตรอเบอรี่ด้วยอร่อยมากครับหวานๆดีกินเพลินๆ เมนูต่อไปครับเป็นเมนูที่เป็นของขึ้นชื่อ local ของพื้นที่ตรงนี้เลยซูคูครับชื่อเมนูว่าราซาเล่นั่นเองครับเดี๋ยวเราจะลองมาดูว่าจะอร่อยขนาดไหน มันมีความเป็นพายครับแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยแบบเป็นตัวเหมือนน้ำตาล cinnamon ข้างบนตรงนี้กินเพลินๆได้อร่อยมากครับ ก็อยากจะให้เขาเนี่ย ส่งออกไปที่ประเทศไทยนะผมว่าคนไทยน่าจะชอบอร่อยมากจริงๆครับ นี่ครับ เมนูต่อไปครับเป็นพานาคอตต้าครับ แล้วเขาให้แบบ แยมแบบเยอะมากเลยอ่ะ รสชาติไม่หวานจนเกินไปครับแล้วก็ตัวของแยมน่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะครับรสชาติออกไปทางสตรอเบอรี่หนักพอสมควรแต่ก็จะมีความเป็นเหมือนผลไม้สีแดงที่ปนๆเข้าไป ด้วยเหมือนกันรู้สึกได้เลยว่าน่าจะเป็นผลไม้จากพื้นที่ของเขาเพราะว่าเขาบอกว่ามาจาก local เลยแล้วก็รู้สึกว่า fresh มากอร่อยมากไม่หวานจนเกินไปคนไทยกินได้แล้วก็คนที่ไม่ทานหวานน่าจะชอบด้วยเช่นเดียวกันครับ เนี่ยดูดิ ไม่ผิดหวังจริงๆครับคุณผู้ชมครับได้มาทานขนมหวานนะครับผมแสนอร่อยอร่อยนะครับท่ามกลางบรรยากาศที่เรียกว่าประเมินค่าไม่ได้เข้าใจเลยครับว่าทำไมคนในพื้นที่หรือนักท่องเที่ยวครับเขาถึงขยันจองมาตรงนี้นะครับเพื่อให้ได้โต๊ะมานั่งในวิวแบบนี้ครับถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสครับก็อยากจะให้ได้มาลองทานขนมอร่อยๆท่ามกลางบรรยากาศอันสวยงามแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปทานกันต่อครับทานกันแบบไม่พักพุงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมครับไปเจอกับอีกหนึ่งร้านที่ต้องบอกว่ามีเมนูเด็ดเป็นของขึ้นชื่อของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยแต่จะเป็นร้านไหนเมนูอะไรรอติดตามครับตอนนี้ผมขอ enjoy อาหารข้างหน้ากับวิวที่ประเมินค่าไม่ได้ตรงนี้ก่อนรับรองว่าฟินครับวันนี้ฟินสุดๆจัดไปครับ อันนี้อร่อย อันนี้ก็ดี สุดยอด โอ้โห ชอบมากครับบรรยากาศดีมากเลยเมืองนี้นะฮะเราก็ลงมาจากที่ซูคูเรียบร้อยแล้วกลับมาที่ชอมแพรีครับแล้วก็จะมาทาน1เมนูครับที่เพชรเนี่ยตั้งตารอตั้งแต่วันแรกที่มาสวิตเซอร์แลนด์และวันนี้เราจะมาทานอาหารที่ชื่อว่าชีสฟองดูกันครับซึ่งเป็นเมนูยอดนิยมแล้วก็เป็นเมนูที่ถ้าคุณมาสวิตเซอร์แลนด์คุณต้องทานให้ได้ครับที่ร้านนี้เลยครับเป็นร้านชื่อดังของเมืองชองแพรีนะครับชื่อว่าคาเฟ่ดูนอนั่นเองนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมีเมนูอะไรเพิ่มเติมอีกเดี๋ยวตามไปดูข้างในนะครับไป เข้ามาในร้านแล้วนะครับก็สั่งอาหารมาเรียบร้อยโดยเมนูแรกของเราครับเป็น appetizer ก่อนเลยนะครับก็คือสลัดง่ายๆแต่ดูแล้วไม่ง่ายเลยครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันมีเป็นเนื้อสัตว์นะครับค่อนข้างเยอะอย่างเช่นมี jamón serrano นะครับแล้วก็มีตัวแฮมมีชีสครับแล้วก็มี sausage ด้วยก็เป็นเมนูที่ผมไม่คิดว่าจะอยู่ในสลัดนะครับแต่ก็เหนือความคาดหมายชอบมากครับแล้วก็เดี๋ยวอีกหนึ่งเมนูครับอย่างที่เพชรบอกไปตั้งแต่หน้าร้านครับว่าเราจะได้ลองกินชีสฟองดูกันครับซึ่งเป็นครั้งแรกของเพชรด้วยเคยกินแต่ช็อกโกแลตฟองดูที่ร้านไอศครีมแถวบ้านนะฮะแต่ว่าตอนนี้มากินที่สวิตเซอร์แลนด์ต้องกินชีสฟองดูครับเดี๋ยวดูครับหน้าตาจะเป็นอย่างไรแต่ว่าก่อนที่จะกินชีสฟองดูเดี๋ยวลองเมนูนี้ให้คุณผู้ชมดูก่อนฮะมา ก็เป็นสลัดแบบ homemade ง่ายๆนะครับก็จะมีใส่เป็นน้ำมันมะกอกใส่เกลือใส่พริกไทยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อุดมไปด้วยเนื้อสัตว์แล้วก็ชีสครับถือว่าเป็น appetizer เรียกน้ำย่อยที่ผมคิดว่าดีเลย ถึงเรียบร้อยครับเสิร์ฟพร้อมเลยนะฮะเป็นฟองดูชีสนะครับเสิร์ฟพร้อมกับนี่ฮะเป็นขนมปังนะครับดูจากรูปการแล้วนะผมว่าน่าจะเป็นขนมปังหรือไม่ก็บาเก็ตเดี๋ยวขอลองทานดูหน่อยนะครับวิธีการทานก็ง่ายๆนะครับเราฉีกขนมปังออกเป็นแบบชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับแล้วเราก็จะใช้ เป็นส้อมนะฮะจิ้มลงไปในขนมปังแล้วก็จุ่มชีสแบบนี้ครับเยิ้มๆเลยนะคุณผู้ชมดูพร้อมกัน นี่ฮะดูดิว้าว น่ากินมาก โอเค ปึ๊บตามมารยาทเราต้องเปลี่ยนส้อม นะฮะ ปึ๊บ นี่ครับ ชีสแบบว่าเข้มๆเต็มๆเลยนะครับมีความเค็มๆนวลๆของชีสผมไปถามเชฟมานะครับเขาบอกว่าชีสเนี่ยนะครับเป็นชีส2ชนิดครับที่มาจากซูริกชื่อชีสว่า วัชกะนะครับกับกรีเย่นั่นเองชีส2ตัวนี้ครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะมีรสชาติแบบว่า texture ประมาณไหนแต่พอรวมกันแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันมีความนวลมีความเค็มของชีสแล้วก็มีกลิ่นชีสที่หอมมากครับพอทานคู่กับขนมปังเนี่ย ลงตัวจริงๆครับสมแล้วนะครับที่คนที่สวิตเซอร์แลนด์ครับแล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยต้องมากินที่นี่ครับเดี๋ยวเราลองเพิ่มเติมอีกสักคำหนึ่งฮะทีนี้เราลองแบบว่ามีเห็ดดูบ้าง เพราะว่าดูแล้วน่าจะมีแบบเนื้อสัตว์นะ ไม่แน่ใจเป็นเบคอนหรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองทานดู เป็นเห็ดครับน่าจะเป็นเห็ดแชมปิญองนะครับ ก็กินคู่กับชีสครับรสชาติใช้ได้เลยครับอร่อยมากครับสมการรอคอยจริงๆครับสำหรับการได้มาทานฟองดูชีสนะครับแล้วก็ได้มาทานท่ามกลางบรรยากาศของเมืองชอมเพรีด้วยนะครับ สุดยอดมากครับไปแต่ตอนนี้เรากินกันต่อดีกว่านะฮะเพราะว่าลูกค้าเขาก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับไปครับ
The First Ultimate ขอพาทุกท่านเปิดประสบการณ์ท่องเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์รูปแบบใหม่ พบกับที่สุดของความสวยงามกับรัฐวาเล พาทุกท่านนั่งรถไฟชมวิวยอดเขาแมทเทอร์ฮอร์นมงกุฎแห่งสวิตเซอร์แลนด์ สัมผัสความน่ารักของหมู่บ้านซาเฟ่ไข่มุกแห่งเทือกเขาแอลป์รับประทานอาหารพร้อมชมวิวสุดอลังการ บนภัตตาคาร 360 องศา ที่มิดอลาลีผ่อนคลายที่ลอยคาบาดเมืองแห่งบ่อน้ำพุร้อนท่ามกลางภูเขา และปิดท้ายด้วยความเป็นที่สุดกับธารน้ำแข็งอันดับหนึ่งของเทือกเขาแอลป์ทั้งหมดนี้ในราคาสุดพิเศษ เฉพาะแฟนรายการจำนวนจำกัดเพียง 20 ท่านเท่านั้น โทรเลย 065 879 3936
อันนี้เป็น archaeological site นะครับ เป็นสิ่งปลูกสร้างสมัยโบราณนะฮะ ที่ตรงนี้เคยเป็นโบสถ์มาก่อนครับ ชาวโรมันสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงเซนต์มอริสนั่นเองนะครับ เข้ามาในห้องที่เรียกว่าเป็นห้อง treasure room ครับ ห้องนี้ก็จะเก็บรวบรวม เรียกว่าเป็นสมบัตินะฮะ แล้วก็เป็นของที่มีคุณค่า มีค่าทางประวัติศาสตร์นะครับ มาอย่างยาวนาน